สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับแอดเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 ที่แอดให้ไปนะคะ เข้าวิ่งรอบเดียวนะคะ รอบปกตินะคะ ก็ยินดีกับสายวิ่งด้วยนะคะ สำหรับสายเจาะนะคะ แอดหลุดนะคะ ขอโทษขออภัยด้วย แอดโดนน็อกอีกแล้วนะคะ เราไปลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เด่นวันที่ 9 นะคะ แอดให้เด่น 3 นะคะ เม็ดเดียววิ่งรูดนะคะ 30 นะคะ 31 34 37 38 นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ไปกลับบนล่าง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ มาดูตัวฟันนะคะ ตัวฟัน แอดฟันไปที่ 34 37 38 นะคะ ก็มีโอกาสมานะคะ ฮานอยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคิดยากนะคะ เพราะว่ามาแต่ตัวเดิมๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ